สำหรับการเตรียมตัวสอบในวิชาเลข เรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของหรมกับครนแต่คราวนี้เนื่องจากเวลาที่ค่อนข้างจะจำกัดเนี่ยพี่จะเอาเฉพาะโจทย์ที่มักจะออกสอบมาเป็นหลักก่อน ส่วนคำศัพท์ที่เราควรรู้เนี่ยจะมี3คำคือคำว่าตัวประกอบตัวประกอบเฉพาะและการแยกตัวประกอบ เริ่มจากตัวประกอบก่อน คำว่าตัวประกอบเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจำนวนนับที่หารจำนวนนั้นลงตัวเช่น เลข15เราก็มาดูว่ามีเลขอะไรที่หาร15ลงตัวด้วยที่หาร15ลงตัวได้ก็จะมีเลข1 2ไม่ได้ข้ามไปเป็นเลข3เลข5แล้วก็15ทั้ง4ตัวนี้คือตัวประกอบของ15คำที่2ตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะเป็นจำนวนที่หารจำนวนนั้นลงตัว ต้องเป็นจำนวนเฉพาะที่หารจำนวนนั้นลงตัวด้วยถ้าเป็นเลข15ตัวอย่างคือ15จะมีแค่เลข3และเลข5มีแค่2ตัวส่วนการแยกตัวประกอบเนี่ยเราต้องใช้จำนวนเฉพาะคูณกันให้เป็นจำนวนนั้นเช่นเลข15เราก็มาดูว่ามีเลขอะไรที่คูณกันแล้วเป็น15ได้แต่ทั้ง2ตัวต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยคือเลข3กับเลข5เอา3คูณ5ก็จะเป็น15สำหรับตัวอย่างของโจทย์เนี่ยตัวอย่างข้อแรกเลยเรื่องของหรมกับครนแต่ก่อนอื่นเนี่ยเวลาที่เราทำข้อสอบเราต้องพยายามแยกให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่โจทย์บอกมาเนี่ยมันเป็นหรมกับครน มันจะมีคำพูดง่ายๆอยู่ก็คือถ้าโจทย์พูดว่ามากที่สุด กับคำว่าน้อยที่สุด มากที่สุดเนี่ย เขียนสวยๆก่อนมากที่สุด กับคำว่าน้อย ที่สุด มากสุดจะเป็นหรมส่วนน้อยที่สุดก็จะเป็นครน แต่ว่าไม่เสมอไปนะไม่เสมอไปแต่แค่ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้ ในโจทย์ก็บอกว่าต้องการตัดกระดาษแข็งที่มีความกว้าง16มีความยาวเป็น24ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีพื้นที่มากที่สุดเรามาขยายความก่อนคำว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย อาจจะกลายเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัส หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้สามารถเป็นได้2แบบนี้แต่พอมีคำว่ามากที่สุดอยู่เนี่ยจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้น และพอไม่เหลือเศษด้วยมีคำว่ามากด้วยแสดงว่าข้อนี้เป็นการคิดหรม คำถามคือเขาถามว่าจะตัดได้กี่รูป และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ตัดแล้วมีความยาวรอบรูปเท่ากับเท่าไหร่ เราสังเกตดีๆว่าคำถามเนี่ยจะมี2อันคือตัดได้กี่ลูกและที่ตัดได้เนี่ยมีความยาวรอบรูปเท่ากับเท่าไหร่ เราเขียน คำถามหมายเลข1กับคำถามหมายเลข2ก่อน เพราะในบางครั้งเนี่ยเวลาที่โจทย์ถามมาเนี่ยเลขที่เราคิดได้เนี่ย อาจจะไม่ใช่คำตอบของคำถามข้อนั้นเลยก็ได้เพราะโจทย์ถามมากกว่า1คำถาม คราวนี้เราเจอโจทย์อย่างนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรามาหา หรม.ก่อน หรม.ของ16กับ24ทำการตั้งหาร16กับ24เวลาหารเนี่ยพยายามหารด้วยจำนวนเฉพาะหารด้วย2ได้8กับ12หาร2ได้4กับ6หาร2ได้2กับ3ตัวข้างล่างเนี่ยไม่มีเลขอะไรที่สามารถหารได้ทั้ง2ตัวพร้อมกันแล้ว เราก็เลยรู้ว่าหรม.ของ16กับ24คือ2คูณ2คูณ2หรือที่เป็นตัวข้างหน้าของการหาร มีค่าเท่ากับ8ไอ้8ตรงนี้เนี่ยความหมายมันคืออะไร8ตรงนี้ความหมายก็คือเป็น ความ ยาวด้าน ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส กลับไปที่คำถามใหม่คำถามถามว่าจะตัดได้กี่ลูก คำว่าจะตัดได้กี่ลูกเนี่ยคือการที่เราเอาพื้นที่ทั้งหมดแล้วมาหารด้วยพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ทั้งหมด16คูณ24พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านหนึ่งมีความยาวเป็น8ในการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเอาด้านคูณด้าน และพยายามเอาตัวเลขเนี่ยตัดกันได้2ครั้งได้3ครั้ง จะเหลือเป็น2คูณ3เท่ากับ6ลูก คำถามแรกเรียบร้อยแล้วคำถามต่อมา ไอสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ตัดแบ่งเนี่ยจะมีเส้นรอบรูปความยาวเท่ากับเท่าไหร่ ในการหาความยาวรอบรูป ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส เนื่องจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมี4ด้านเราก็เลยเอา4คูณกับความยาวด้านได้เลย4คูณ8เท่ากับ32หน่วยเป็นนิ้ว โจทย์ข้อที่2ดาวต้องการปักเสารอบที่ดินรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราก็สังเกต keyword คำนี้ก่อนเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากจะแบ่งสี่เหลี่ยมออกเป็น2แบบคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยม ผืนผ้า ซึ่งมีความยาว60เมตรและความกว้าง45เมตร ความยาวเป็น60ความกว้างเป็น45 โดยปักเสาแต่ละต้นให้ห่างกันมากที่สุดและห่างเท่าๆกัน คำว่าห่างกันมากที่สุดและห่างเท่าๆกันจะเป็นการหาหรม.ของ 45 แล้วก็ 60 เราก็ทำการหาหรม.ของ 45 กับ 60 ก่อน 45 แล้วก็ 60 ใช้แม่ 5 หารได้ 9 ครั้ง 12 ครั้ง แม่ 3 3 ครั้ง กับ 4 ครั้ง แสดงว่าหรม.จะเท่ากับ 15 ส่วนตัวเลข 3 กับเลข 4 หมายถึงอะไร หมายถึงจำนวนเสาที่ปักในด้านกว้างและด้านยาว ความหมายคือด้าน 45 องศาเนี่ย เราทำการแบ่งช่วงละ 15 เมตร มันก็จะแบ่งได้ทั้งหมด 2 ช่วงหรือ 3 ต้นนะ 2 ช่วงหรือ 3 ต้น ฝั่งขวาได้ 3 ต้น ฝั่งซ้ายก็ 3 ต้นด้วย แต่เรื่องนี้ระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องตรงขอบนะ ถ้าเป็นขอบตรงนี้เนี่ยจะมีการใช้ร่วมกันอยู่ ต้องระวัง ส่วนด้านยาวเนี่ยที่มีความยาวเป็น 60 เมตร ถ้าเราแบ่ง เราจะแบ่งได้ทั้งหมด 3 ช่วงหรือ 4 ต้น ด้านบน 4 ต้น ข้างล่างก็จะ 4 ต้น จะมี 4 ตำแหน่งนี้ที่มีใช้ร่วมกัน เราก็ทำการนับก่อนว่ามีทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช้ทั้งหมด 10 ต้น แต่ปัญหาคืออะไร เวลาที่โจทย์ถามจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบ่งแค่2 ช่วง 3 ช่วง 4 ต้นอะไรมันอาจจะดูน้อยไป ถ้าสมมติเจอโจทย์ที่ถามแล้วมันแบ่งเป็น 20 อัน 30 อัน เรามีวิธีการทำยังไง วิธีการทำเนี่ย ให้หาจำนวนเสา จำนวนเสาเกิดจากที่แบ่งได้ของความกว้างกับที่แบ่งได้ของความยาว ให้เอา2ด้านนี้มาบวกกัน บวกเสร็จแล้วทำการลบด้วย2 เพราะว่ามันจะมีส่วนที่ซ้อนทับกันอยู่ แล้วคูณ2ไปอีกทีหนึ่งจะได้เป็น2คูณ5ก็เท่ากับ 10 ต้น ส่วนต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ค่าใช้จ่าย เสาหนึ่งเนี่ยราคา 60 บาท แต่เราใช้ทั้งหมดกี่เสา 10 เสา ก็ 60 ไปคูณ 10 เสียเงินทั้งหมด 600 บาท